พ่อบ้านโซล่าสวัสดีครับ ก็ห่างหายกันไปอีกสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ อ่าก็ยังมีธุระปะปังอยู่นะ ยังต้องคอยเอ่อเดินทางไปที่บ้านแฟนอยู่นะครับ พอดีว่าคุณพ่อป่วยนะ ต้องพาไป พบแพทย์นะครับ ตามกำหนดอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ บวกกับ ผมเป็นไข้หวัดนะ ติดมาจากหลานๆนะครับ พอดีช่วงนี้ลูกๆแล้วก็หลานๆปิดเทอมนะครับก็ไปนอนสมอยู่นู่นอีกร่วมอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็เสียงก็กลับมาแล้วนะ ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่เหมือนเดิมนะ ยังต้องคอยกินยาประคองอยู่นะครับแต่ก็ยังคอยช่วยเพื่อนๆ เอฟ ซี นะ คอยให้คำปรึกษาอยู่เรื่อยๆนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้จะพามาพูดคุยนะ แล้วก็ทำความรู้จักกับอุปกรณ์ตัวนี้กันนะครับ อ่า ตัวนี้หลายคนจะรู้จักนะครับว่าเป็น ชิโนทามเมอร์นะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือ VA Protector นะครับ ชิโนทามเมอร์ มันเป็นแค่ยี่ห้อนะครับ เป็นแค่ยี่ห้อเนาะ แล้วก็ตามความเข้าใจของผมนะครับอันนี้ขอออกตัวก่อนนะว่าผมเองไม่ใช่ช่างนะครับ ก็มาศึกษาได้ไม่นานนะ แล้วก็ อาจให้ข้อมูล ไม่ถูกต้องยังไงไปก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ อันนี้จากเท่าที่ศึกษามานะ เราก็เอามาพูดคุยนะ เอามาแบ่งปันกันนะในมุมมองของชาวบ้านพูดคุยกันแล้วกันนะครับ ไม่เอาศัพท์ช่างไม่เอาอะไรให้มันยุ่งยากนะครับอ่าก็คาดว่านะตัวชิโนทามเมอร์นะครับ แบรนด์นี้เขาทำออกมาแรกๆนะ คนก็เลยติดแบรนด์นี้กันซะเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยเรียกติดปากกันว่าเป็นชิโนทามเมอร์นะครับ จริงๆแล้วมันคือ VA Protector นะครับอ่าซึ่ง VA Protector นะชื่อก็ตรงตัวเลยนะครับ V ก็ Volt นะครับ A ก็ Amp นะ Volt Amp Protector นั่นเองนะครับอ่าซึ่งหน้าที่ของมันนะหลักๆแล้วก็คือเอาไว้ใช้ในการป้องกันไฟตกนะครับ ป้องกันไฟเกินนะ แล้วก็ ป้องกันการใช้กระแสเกินนะหรือว่า Over Current นะครับอ่าแล้วก็ยังมีระบบกู้คืนอัตโนมัติก็คือว่าหลังจากที่มันกลับมาทำงานอ่าเป็นปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแรงดันที่มันตกนะหรือแรงดันที่มันเกินนะรวมไปถึงกระแสที่มันใช้เกินไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อมันกลับมาเป็นปกตินะตัวนี้มันก็จะต่อการทำงานให้เองอัตโนมัตินะครับอ่าอันนี้ก็เป็น หน้าที่หลักๆของมันนะที่ ใช้กันอยู่นะครับสำหรับไฟบ้านนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในส่วนของเอ่อการนำมาใช้นะหรือว่าความสำคัญ นะกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่เราจะนำมาใช้กับเครื่องอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับออย่างของผมผมก็เป็นใช้เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นระบบ on off grid นะครับ เราสามารถนำตัวนี้นะครับมาใช้ในการ ควบคุมนะควบคุมกระแส นะครับไม่ให้มันเกินจากที่กำหนดนั่นเองนะเพราะว่าเราต้องป้องกันนะครับไม่ให้การใช้งานเกินนะครับหรือว่าโหลดเกินนั่นเองนะครับเกินจากกำลังของเครื่องนะเพราะว่ามันถ้าเกิดเราใช้งานเกินกำลังเครื่องนะครับมันเป็นเครื่องระบบ off grid นะครับ ถ้าเกิดเราใช้งานเกินกำลังของเครื่องมันก็จะทำให้เครื่องพังเสียหายได้นั่นเองนะแม้ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีระบบป้องกันมาแล้วนะแต่ว่ามันเป็นระบบป้องกันเบื้องต้นนะครับมันอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ นะถ้า ในบางกรณีเนี่ยมันไม่ตัดการทำงานนะครับเราก็เอาตัวนี้มาช่วย save อีกหนึ่งขั้นนะครับ save ก่อนนะ save ก่อนที่จะถึงระบบการป้องกันของตัวเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นระบบป้องกันภายนอกนั่นเองซึ่งหลักๆแล้วเราจะใช้ในส่วนของอการนำมาต่อกับ ช่อง main out นะครับ main out หรือ เอ ซี out นั่นเองก็คือช่องโหลดนั่นแหละครับนะโหลดออกมาใช้งานนะครับจากเครื่องอินเวอร์เตอร์นะเราก็เอามาผ่านตัวนี้ก่อนนะครับ เข้าช่องเข้าเข้าเข้าช่องนี้นะครับด้านบนจะเขียนเลยว่าเป็นช่อง in นะไม่รู้เห็นหรือเปล่าอ่าช่อง in นะครับมีแยกไปเลยเป็น line เป็น neutral นะครับแล้วก็ช่อง out นะครับนี่ out แล้วก็ออกมาเป็น line neutral เหมือนกันนะแล้วก็เอา in เข้ามานะครับมาผ่านตัวเครื่องนะแล้วก็ตรงนี้ก็ดึงออกไปใช้งานนะครับเอามาผ่านตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับการทำงานเพื่อให้เครื่องนะครับ เจ้าเครื่องนี้มันเป็นตัว ตรวจเช็คตรวจจับนั่นเองนะซึ่ง มันมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับวันนี้ผมเอามาให้ดูทั้งหมดสี่รุ่นแล้วกันนะสี่รุ่นนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็น Sinotimer อันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับจะเป็นชื่อรุ่น เอส วี พี เก้าหนึ่งหก นะครับ เอส วี พี เก้าหนึ่งหก เป็นรุ่นยอดนิยมนะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Sinotimer เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือเปล่าดูทรงมันแปลกๆนะแต่ว่าเขาก็เขียนมาว่าเป็น Sinotimer นะครับแบบนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นหกสิบสามแอมป์เหมือนกันแต่ว่าจะมีสามแถวนะครับมีสามแถวตัวนี้จะเป็นรุ่น เอส วี พี เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ เอส วี พี เจ็ดหนึ่งเก้า เนาะตามนี้นะครับตัวนี้มีการแสดงผลสามแถวนะตัวนี้สองแถวนะครับส่วนตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะแต่ตัวนี้เป็นของ Suntree นะครับ Suntree นะคือมันมีหลากหลายแบรนด์นะครับมีหลายยี่ห้อมากนะสำหรับอุปกรณ์ที่เป็น VA Protector แบบนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นของ Suntree นะตัวปุ่มตัวอะไรก็จะแตกต่างกันนิดนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะตัวนี้ก็เห็นคนใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย ผมก็อ่านไม่ออกนะ จี ยู จี หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับอ่าก็เนี่ยเป็นรุ่นนี้นะครับ เจ เจ วี พี ดี หนึ่ง สี่ศูนย์ เอฟ ตัวนี้เป็น สี่สิบ แอมป์นะ สามตัวนี้เป็น หกสิบสาม แอมป์ตัวนี้เป็น สี่สิบ แอมป์นะครับอ่าผมมีสั่งมาใช้อยู่สองตัวนะเอาไปจับยัดลงในเครื่อง วาย แอนด์ เอช แล้วหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวนะ นะตัวนี้ก็โอเคใช้ดีนะแต่ลักษณะการตั้งค่านะครับการตั้งค่าใช้งานเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะตามรุ่นตามแบรนด์ตามยี่ห้อนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือในส่วนของเอ่อคู่มือการใช้งานนะนะครับแต่ละรุ่นเขาจะมีคู่มือการใช้งานการตั้งค่าเบื้องต้นมาให้นะครับอ่าเดี๋ยวนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเนาะ อ่า ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับเขาจะมีบอกว่าฟังก์ชันคุณสมบัติเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นรหัสอะไรรุ่นอะไรนะการตั้งค่าอยู่นี่ครับนี่การตั้งค่าใครบอกว่าอ่านไม่ออกนะครับเป็นภาษาอังกฤษเอ่อเดี๋ยวนี้มันไม่ยากแล้วนะครับเดี๋ยวนี้มันไม่ยากแล้วอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างให้ดูนะ อ่าให้เปิดแอป Google แปลภาษาขึ้นมานะครับมาที่เอ่อโหมดภาษานะครับตรวจหาภาษาแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยแล้วเรามาเลือกที่กล้องนะครับ นี่แล้วเราก็ลองมาส่องดูนะ เนี่ยครับมันก็ขึ้นเป็นภาษาไทยแล้วนะอ่ะกดถ่ายไว้ อ่าเนี่ยมันก็จะบอกภาษาไทยคร่าวๆมาให้เราแบบนี้นะเราก็สามารถ ดูแล้วก็แปลความหมายคร่าวๆได้นะครับอันนี้ก็เอามาใช้นะครับในการอ้างอิงนะการตั้งค่านะครับของ เครื่องของเราได้นะครับคู่มือนะสำคัญนะครับไม่ว่าจะคู่มืออะไรก็แล้วแต่นะเราต้องเก็บไว้นะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นนะมันก็จะตั้งค่าไม่เหมือนกันนะครับตั้งค่าไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้น คู่มือนะครับเก็บเอาไว้ดีๆนะเก็บเอาไว้อ้างอิงให้ดีๆเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำการแนะนำการตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้นะเน้นไปที่รุ่นนี้เลยนะครับอันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะ ชิโนทามเมอร์ นะครับ เอส วี พี เก้าหนึ่งหก นะเดี๋ยวจะมาทำคลิปแนะนำนะสำหรับ การนำมาต่อใช้งานนะครับกับเครื่องอินเวอร์เตอร์นะในระบบโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับ ป้องกันนะไม่ให้เครื่องมัน overload จนเกิดพังเสียหายนะครับเป็น อุปกรณ์ป้องกันในลำดับแรกขั้นต้นนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะทำคลิปแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทำการต่อให้ดูนะครับต่อไฟเข้านะเพื่อให้ดูหน้าตานะครับการแสดงผลของแต่ละตัวก่อนละกันนะครับ อ่ะก็มา ดูนะครับตัวแรกก่อนนะ การแสดงผลเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมตั้ง หน่วงเวลาไว้แล้วนะครับ อ่ะทำงานแล้วนะครับ ตัวที่สองครับตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็นของ เอ่อ Suntree นะครับอันนี้ก็มีหน่วงเวลามาแล้วนะอ่า เป็นไฟสองสีนะครับสีข้างบนเป็นสีแดงนะแรงดันแสดงแรงดันข้างล่างเป็นแสดงกระแสนะครับ ตอนนี้ไม่มีโหลดนะผมไม่ได้ต่อเอาพุตนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้เป็นของ ชิโนทามเมอร์นะครับ เอส วี พี เก้าหนึ่งหก อ่าตัวนี้ก็ชิโนทามเมอร์เหมือนกันนะแต่แสดงผลสามแถวนะครับจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะจะจะเป็น เอส วี พี เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับอ่ะการแสดงผลก็จะแสดงผลตามนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดู อ่า ชัดๆเลยนะครับ อ่าถ้าภาพในกล้องมันกระพริบก็ต้องขออภัยด้วยนะอ่ะ จะมี ทั้งหมดสี่รุ่นนะครับเอามาให้ดูกันวันนี้เนาะอ่าอันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตานะใครชอบแบบไหนก็ไปลองหาดูกันได้นะครับตัวนี้เป็น ยี่ห้อตัวนี้นะผมก็อ่านไม่ออกอ่าผมก็อ่านไม่ถูกเหมือนกันนะ เจ ไอ ยู แล้วก็ เจ ไอ นะครับ จี ยู จี หรือเปล่านะผมอ่านไม่ออกนะครับอ่า Suntree นะ ชิโนทามเมอร์อันนี้รุ่นยอดนิยม เอ วี พี เก้าหนึ่งหก ชิโนทามเมอร์ เอส วี พี เจ็ดหนึ่งเก้า นะแต่ดูงาน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะตัวนี้นะครับแค่แสดงผลสามแถวนะครับอ่ะก็เดี๋ยววันนี้ผมเอามาให้ดูแค่นี้ก่อนนะแล้วก็ การใช้งานเนี่ยวิธีการต่อนะครับก็อย่างที่บอกนะต่อกับ ช่องโหลดนะครับช่อง main out นะของอินเวอร์เตอร์นะครับบางเครื่องอาจจะเขียนว่า main out บางเครื่องอาจจะเขียนว่า เอ ซี out นะครับอ่าต่อมาเข้าด้านบนนะนะครับจากช่องโหลดนะของอินเวอร์เตอร์มาเข้าด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้ออกไปใช้งานนะครับด้านล่างตรงนี้เนาะนี่นะครับออกไปใช้งานนะมันจะมีเขียนอยู่นะครับ อ่า line neutral นะครับจะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย line neutral line neutral line neutral ข้างล่างก็เหมือนกันนะ line neutral นะครับ นะเวลาเราต่อไปใช้งานนะเรามีไว้นะครับ save นะ save ตัวเครื่องนะครับเป็น ลำดับแรกนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมจะนิยมตั้งนะครับในส่วนของ กระแสใช้งานสักประมาณเจ็ด เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังเครื่องนะอย่างเช่นกำลังเครื่องของผม หกพันสองร้อย วัตต์นะครับผมจะตั้งที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้คร่าวๆนะอย่างเช่น หกพันสองร้อย วัตต์นะครับอ่า หกพันสองร้อย วัตต์ ผมจะใช้งานที่ ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็คูณด้วย ศูนย์จุดแปด นะครับ จุดแปด มันจะได้กำลังวัตต์อยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยหกสิบ วัตต์ก็คือเราก็ตั้งโจทย์ไว้ว่าเราจะตั้งไม่เกินใช้งานไม่เกิน ห้าพัน วัตต์นะครับอ่าแล้ว ผมตีสักกลมๆเป็น ห้าพัน วัตต์ละกันเนาะแล้วก็เอามาหารด้วย สองร้อยสามสิบ โวลต์นะซึ่ง สองร้อยสามสิบ โวลต์นี้คือ กำคือ แรงดัน เอ ซี out นะครับที่ให้เครื่องผลิตออกมานะผม จะตั้งไว้ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับผมจะไม่ได้ตั้ง สองร้อยยี่สิบ นะผมตั้งไว้ สองร้อยสามสิบ เพราะฉะนั้นก็เอา ห้าพัน นะครับเอา ห้าพัน เนาะ หารด้วย สองร้อยสามสิบ นะครับ นะมันจะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ยี่สิบเอ็ดจุดหก ผมตีกลมๆเป็น ยี่สิบสอง แอมป์นะแล้วก็เอาเอา ยี่สิบสอง แอมป์นะมาตั้งในการจำกัดนะครับทำไมผมถึงไม่ตั้งให้เต็มกำลังของเครื่องที่ หกพันสองร้อย เลยเพราะว่าอย่าลืมว่าเอ่อมันจะมีช่วงเวลานะครับจะมีช่วงเวลาเนี่ยบางครั้งเนี่ยไฟมันพีคขึ้นไวมากนะครับมันพีคขึ้นไวมากเอ่อถ้าเกิดเราไม่เหลือแกลบไม่เหลือพื้นที่ให้มันเลยเนี่ยอย่างเงี้ยผมเหลือพื้นที่ไว้ให้มันประมาณ หนึ่งพัน วัตต์นะครับอ่าเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่ตัว Sinotimer มันจะตัดก่อนนะครับมันจะตัดก่อนนั่นเองก็เป็นการ save ได้ทันท่วงทีนะถ้าเกิดใครไปตั้งไว้สูงสุดเลยอย่าง หกพันสองร้อย ก็จัดไป หกพันสองร้อย เลยอย่างเช่นตั้งประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แอมป์อย่างเงี้ยมันมีโอกาสนะครับมันมีโอกาสที่มันจะทะลุเกินไปก่อนนะครับแล้วชิโนทำ Sinotimer ของเรามันตัดไม่ทันนะพอมันตัดไม่ทันเกิดอะไรขึ้นครับ ตัว Protect ของในตัวเครื่องเองก็ตัดไม่ทันเหมือนกันก็เรียบร้อยครับกลับบ้านเก่านะเครื่องซึ่งถ้าเกิดเครื่องมันซ่อมมาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะฉะนั้น อันไหน save ได้ก็ save นะลงทุนนะครับตัวละสองร้อยกว่าบาทสามร้อย สามร้อยประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับอ่า save แล้วดีกว่านะครับ save แล้วป้องกันเอ่อมันป้องกันได้นะครับอันไหนป้องกันได้เลี่ยงปัญหาได้เราก็ควรลงทุนกับมันนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหานั่นเองเนาะอ่าไม่ใช่ว่าเอ่อมีปัญหาปล่อยให้มันมีปัญหาก่อนแล้วค่อยมาติดที่หลังมันมันไม่ทันนะครับเราติดตั้งไว้ก่อนเนาะอย่างตัวนี้นะครับอ่า ลองดูนะชอบแบบไหนนะก็ลองเลือกแบบนั้นนะถ้าเกิดเป็นรุ่นยอดนิยมก็ตัวนี้นะครับ อ่า Sinotimer ตัวนี้นะอันนี้ผมสั่งของ Suntree มาลองนะเออตัวนี้ก็น่าใช้ดีเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวจะต้องมาดูฟังก์ชันการทำงานของมันก่อนนะครับสังเกตดูนะว่าทุกรุ่นนะครับนี่มีปุ่มปิดนะปิดปิดการทำงานได้นะครับตัวนี้ก็ปิดได้นะ off ได้นะครับอ่าสั่งตัดการทำงานได้ตัวนี้ก็ตัดได้นะครับยกเว้นตัวนี้ไม่มีปุ่มปิดมาให้นะครับอ่าไม่มีปุ่มปิดมาให้ ก็ลองไปเลือกใช้งานดูนะลองไปเลือกใช้งานดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะสอนการตั้งค่าไว้ให้นะครับแยกออกมาเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้ก่อนละกันนะครับมาทำความรู้จักนะว่าเอ่อที่ผมพูดในคลิปหลายๆคลิปว่าให้ใช้กับ Sinotimer มันคืออะไรนี่ครับ Sinotimer มันคือตัวนี้นะเป็นอุปกรณ์เอาไว้ป้องกันไฟตกไฟเกินแล้วก็กระแสเกินนะหรือว่าโหลดเกินนั่นเองนะครับไฟตกไฟเกินเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะในฝั่งโหลดนะครับเราจะมีใช้บ้างในกรณีที่อย่างเช่น แบตเตอรี่มันหมดนะแบตเตอรี่มันหมดแล้วเรากำลังใช้งานโหมดผสมไฟอยู่ซึ่งในโหมดผสมไฟเนี่ยนะครับก็คือผสมกับการไฟฟ้าเนาะโซลาร์เซลล์กับการไฟฟ้าหรือบางคนอาจจะใช้งานโหมดผสมไฟไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับก็คือโหมดนี้นี่แหละคือมันจะอ้างอิงจากไฟหลวงเป็นหลักนะครับไฟหลวงมาเท่าไหร่นะไฟหลวงมาเท่าไหร่มันก็ผลิตออกมาได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นไอตัวที่เรา ตั้งค่าไฟตกไฟเกินไว้มันก็ได้ใช้งานด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะเพื่อป้องกันเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรามันพังนั่นเองนะครับถ้าเกิดไฟมันตกหรือไฟมันเกินเนี่ยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าบางตัวบางอย่างเนี่ยมัน sensitive นะครับมันก็อาจจะเกิดการพังเสียหายได้นั่นเองนะเราก็ save ได้นะนะครับสำหรับตัวนี้นะมันก็ save ได้ด้วยเช่นกันนะครับ นะโอเคครับก็วันนี้มาแนะนำอุปกรณ์กันประมาณนี้ก่อนละกันนะถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ต้องขออภัยนะมาเล่าสู่กันฟังนะมาบอกว่าความสำคัญนะของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับในระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีความสำคัญนะครับมีความสำคัญนะอยากให้ติดไว้ใช้งานกันทุกคนนะครับเพราะว่ามัน save ได้จริงๆนะเครื่องนี้นะครับหลายคนไม่ได้ติดเนี่ยเอาไปใช้งานนะใช้งานโหลดเกิน overload หรือหรือไปใช้ผิดประเภทนะเอาไปใช้กับพวกมอเตอร์นะครับมันก็จะเกิดการพังเสียหายได้ง่ายเลยนะใช้กับพวกมอเตอร์นะครับเวลามันโหลดตอนตอนโหลดตอนแรกเนี่ยมันจะกระชากนะครับมันจะกระชากไฟได้ถึงประมาณ สามถึงห้า เท่าเลยนะครับของกำลังปกติอย่างเช่นเขา ระบุมาเนี่ยมอเตอร์สามแรงสมมตินะเอาไปเล่นกับมอเตอร์สามแรงเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องถึงสามแรงหรอกสองแรงก็อาจจะมีปัญหาได้แล้วนะครับมอเตอร์สองแรงเนี่ยก็เท่าไหร่แรงละประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์แล้วกันเนาะอ่ะก็สองแรงก็สักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้ามันกระชากสามเท่าก็เท่าไหร่แล้วครับ สามเท่าก็ราวๆ สี่พันห้าร้อย แต่ว่ามันมีเงื่อนไขปัจจัยหลายอย่างนะที่อาจทำให้กระชากได้ถึงห้าเท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังประมาทไม่ได้นะยังประมาทไม่ได้อุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์กระชากนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะทุกชนิดนะครับแอร์ fixed speed เลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะเดี๋ยวนี้แอร์ไม่แพงแล้วนะครับไม่ต้องไปห่วงนะอุ้ยแอร์ติดมาแพงตอนนั้นหลายหมื่นเดี๋ยวนี้แอร์อินเวอร์เตอร์ราคาไม่ได้แพงแล้วนะครับถูกมากนะแต่ก่อนเนี่ยติดกันตวง สองสาม หมื่นนะครับแอร์ระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เงี้ยเดี๋ยวนี้นะครับเหลือหลักพันนะครับถูกมากนะแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับไม่ต้องไปเสียดายนะเราอยากจะเปลี่ยนนะ จากค่าใช้จ่ายนะครับลดค่าใช้จ่ายให้มันถูกลงเราก็ต้องปรับตัวตามนะครับอ่าบางอย่างเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะถ้าเกิดยังไม่อยากเปลี่ยนนะแอร์ fixed speed นะครับมันก็มีตัวเลือกอื่นนะครับตัวเลือกอื่นอย่างเช่นไอ้พวกกล่อง boost กล่องลิงก์ทั้งหลายแหล่นะเพียงแต่ว่ากล่องพวกนั้นเนี่ยมันเป็นกล่องเฉพาะทางนะครับมันเป็นกล่องเฉพาะทางเนาะมันเอ่อเอามาต่อยอดไม่ได้นะครับเอามาต่อยอดไม่ได้เหมือนพวกอินเวอร์เตอร์แบบนี้นะอินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับวันดีคืนดีนะบางคนใช้โหมดผสมไฟอยู่นะครับวันดีคืนดีโอ๊ยผมผมอยากใช้กลางคืนด้วยก็แค่ซื้อแบตมาใส่นะครับซื้อแบตมาใส่ยังสามารถขยายไปใช้งานอย่างอื่นนอกจากแอร์ได้ด้วยนะทีวีพัดลมตู้เย็นก็ใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้น อินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับโดยเฉพาะจะเป็น on off grid นะมันจะค่อนข้างจะตอบโจทย์การใช้งานกับตอนนี้มากกว่านะครับสำหรับผมนะผมมองว่ามันคุ้มค่ามากกว่าส่วนใครจะมองยังไงก็เป็นเรื่องลักษณะของการใช้งานของแต่ละคนนะครับโจทย์การใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็อันนี้ลองไปพิจารณากันดูเนาะสำหรับอุปกรณ์พวกนี้นะเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อใครอยากจะสนใจนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้นี่เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้หมดเลยนะครับชอบแบบไหนก็ลองไปดูนะแบบนั้นนะครับอ่ะโอเคครับวันนี้ก็มาแนะนำกันประมาณนี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำเป็น การสอนการตั้งค่าให้อีกทีหนึ่งนะครับแบบละเอียดละเอียดทุกเมนูเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี มาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือว่าแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พ่อบ้านสตูดิโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ